กศน.เกาะช้างจัดกิจกรรมอบรมอาสายุวกาชาดเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติ วันที่ 13 กรกฎาคม 2560 กศน.เกาะช้างจัดกิจกรรมอบรมอาสายุวกาชาดเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติ ณ บริเวณฐานปฏิบัติการน้ำตกธารมะยม อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 กรกฎาคม 2560 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเกาะช้าง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมอบรมอาสายุวกาชาดเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติให้แก่นักเรียนนักศึกษาในสังกัด โดยมีนายเฉลิมพลพวงทอง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองตราด รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเกาะช้าง ให้เกียรติเป็นประธานเปิดอบรมในการนี้ได้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดวิทยากรมาให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมอบรม อาทิ เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลเกาะช้าง เจ้าหน้าที่อุทยานเกาะช้าง เป็นต้น ทั้งนี้ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเกาะช้าง ได้กำหนดนโยบายที่จะสนับสนุนการอบรมอาสายุวกาชาดโดยการฝึกอบรมเยาวชนให้มีความรู้และทักษะในการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติ เพื่อให้อาสายุวกาชาดได้เรียนรู้เรื่องราวสาเหตุของภัยพิบัติและผลกระทบที่เกิดขึ้น อันนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ที่นับวันจะทวีความรุนแรง และมีความถี่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมอบหมายให้บุคลากรครูที่ผ่านการอบรมหลักสูตรดังกล่าว และวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถเป็นผู้ถ่ายทอดให้กับผู้เข้ารับการอบรม เพื่อเตรียมพร้อมรับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่หรือชุมชน และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงมีการสร้างจิตอาสาที่มีความพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งพาได้ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ต่อไป
นะ ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ให้มันเย็นตัวลงไม่ใช่ทิ้งไว้ถึง